ไก่ใต้น้ำนะคะ วันนี้อยากกินแซ่บๆไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีตะไคร้ข่ารากผักชีกระเทียมพริกแดงใบมะกรูดดอกเกลือน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำตาลทรายไก่สับเป็นชิ้นหอมแดงต้นหอมหั่นนะคะ อันดับแรกก็เอาตะไคร้ข่ารากผักชีกระเทียมตำรวมกันก่อนนะคะเพื่อนๆเราต้องการให้ตำแบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะโขลกโขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงแล้วก็พริกจินดานะคะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งนี้แหละที่เราจะเอาไปคลุกเคล้ากับไก่นะคะ เราเอาไก่ใส่หม้อเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องสมุนไพรทั้งหมดที่เราตำนี่แหละค่ะ เทลงไปเลยในเนื้อไก่นะคะผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ คลุกไปคลุกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากับเนื้อไก่ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ให้มีรสชาติอร่อยมากขึ้น ก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลานะคะ เกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ เทผสมรวมกัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำล้างครกนิดนึงแล้วมาเทใส่ในนี้นะคะ ใส่ในหม้อรวมไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเสร็จแล้วเราจะเอากะละมังนะคะ มาตั้งบนหม้อนะคะ แบบนี้ที่เขาเรียกไก่ใต้น้ำนะคะ อันนี้เป็นแบบโบราณนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ปิดฝาหม้อได้เลยนะคะ เมื่อเราตั้งไปแล้ว 30 นาทีเราจะได้ไก่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เราจะทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็คือเอากะละมังมาตั้งแล้วก็เติมน้ำ 250 ml นะคะ ตั้งต่อไปอีก 20 นาทีนะคะ เราจะได้ไก่ที่สุกเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้คือรอบที่2ที่ตั้งหม้อนะคะ ตั้งกระทะ ตั้งหม้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็คนๆสักหน่อยแล้วก็เติมในส่วนของ ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาสัก 5 นาทีนะคะ ผักสลัดก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่ากินมากนะคะ เพื่อนๆทำก็ง่ายด้วยค่ะ มีสูตรให้ลองทำนะคะ กดไลค์เม้นแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบขอบคุณค่ะ